ครับมาพยากรณ์ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนนะครับ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ครับ
20 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคมของทุกปีครับ
ครับผมนะครับโดยทั่วไปนะครับได้ไพ่6ถ้วย มันก็เลยบอกว่าเป็นช่วงจังหวะของการ การที่ได้รับการช่วยเหลือการอนุเคราะห์หรือการช่วยเหลือคนอื่นเป็นช่วงจังหวะของการคิดถึงบ้านคิดถึงเรื่องเก่าๆนะครับการกลับไปเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงเดิมๆการกลับไปเยี่ยมญาติการ ไปรื้อฟื้น อดีตนะครับที่มันเคยงดงามเคยมีความสุข นะครับ การ ไปจัดการกับเรื่องของทรัพย์สินทางบ้านนะครับช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่คุณย้อนอดีตระลึกถึงความหลังที่คุณมีความสุขครับ
ครับ ก็จะไปเรื่องการงานเลยครับ
ครับเรื่องการงานของชาวราศีมีนขึ้นมาเป็นไพ่ นักบวชหญิงนะครับเพราะฉะนั้นการงานของคุณในช่วงนี้นะครับคุณอาจจะรู้สึกเบื่อนะครับเซ็งอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับแต่นั่นเป็นแค่อารมณ์ของคุณครับเพราะว่าคุณไม่ได้ดิ้นรนที่จะเปลี่ยนงานจริงๆเลยนะครับคุณก็ยังอยู่และก็บ่นมันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับลองไปหาซื้อเสื้อผ้าสวยๆลองไปหาเรียนอบรมอะไรที่มันมีประโยชน์มันจะทำให้คุณ หายเบื่อหายเซ็งได้แล้วก็ทำงานต่อไป ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะของการที่ เพื่อนร่วมงานต่างๆทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณนะครับมีความผิดพลาดงานก็เลื่อนนะครับงานก็ไม่เป็นดังที่เราตกลงกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็จะหงุดหงิดไม่สบายใจทางที่ดีนะครับเอ่ยปากบอกครับว่าต้องการอะไรอยากให้เขาทำอะไรให้อย่างชัดเจนอย่างเข้าใจกันแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับช่วงจังหวะนี้การแต่งตัวดีๆการรู้สึกดีๆกับตัวเองจะทำให้งานทุกอย่างมันราบรื่นได้ นะครับสำหรับชาวราศีมีนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้ธุรกิจของคุณก็อาจจะ เป็นสภาวะที่นะครับเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ทรงเดี๋ยวก็ทรุดนะครับทำให้คุณรู้สึกว่ามันแย่นะครับลองปรับเปลี่ยนที่ตัวเองก่อนนะครับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะครับและรู้จักพูดคุยทักทายกับลูกค้ามันจะทำให้ ธุรกิจของคุณดีขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดคิดนะครับ
ครับมาต่อเรื่องการเงินครับ
ครับ การเงินสำหรับชาวราศีมีนนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับขึ้นเป็นไพ่9ดาบนะครับการเงินมีปัญหานะครับมีแต่รายจ่ายนะครับแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันไม่มีรายได้โผล่เข้ามาเลยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันบอกว่า มันเป็นสถานการณ์ของความวิตกความกังวลหรือข่าวร้ายอะไรต่างๆเข้ามามันก็เลยทำให้ระบบการเงินของคุณตอนนี้เริ่มรวนเลและมีปัญหา นะครับลองปรับเปลี่ยนตัวเองครับด้วยการออกไปต้อนรับลูกค้านะครับออกไปเจรจาออกไปคุยนะครับไปพูดไปเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆซึ่งคุณจะจัดการกับมันได้แล้วก็มีโอกาสที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือบางอย่างมันจะทำให้คุณได้เงินได้ทองกลับมานะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งกุ้มครับลุกขึ้นออกไปเผชิญกับปัญหาแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นในด้านการเงินครับผม
ครับมาต่อเรื่องของ ความรักครับ
ครับ ความรักของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับอาจจะแปลว่าเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ลงเอยไม่ลงตัวห่างไกลนะครับชาวราศีมีนที่เป็นโสดตอนช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ลงเอยกับใครเลย ชาวราศีมีนที่มีแฟนแล้วช่วงจังหวะนี้อาจจะมีสภาวะที่มันทำให้เกิดความห่างไกลกันอย่างเช่น เปลี่ยนงานย้ายงานนะครับ ชาวราศีมีนบางคนที่มีเรื่องงอนแง่นไม่เข้าใจกันช่วงนี้เป็นช่วงการเลิกการเริ่มต้นใหม่ นะครับ ชาวราศีมีนที่แต่งงานแล้วมีชีวิตคู่ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงของการโยกย้ายปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือจะเป็นช่วงการ ไปทำงานไม่มีเวลาให้กันนะครับดังนั้นนะครับชาวราศีมีนในช่วงนี้อย่าเอาแต่ใจมีอะไรก็พูดคุยกันนะปรับความเข้าใจกันให้ดีอย่าขี้งอนอย่าเป็นคนที่งอยาก เพราะ ถ้าคุณจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันจะทำให้คุณมีโอกาสที่ ต้องอยู่คนเดียวต้องเป็นโสดหรือหย่าร้างได้นะครับเพราะนั้นก็ระวังให้ดีครับ
ครับ ไปต่อที่ความรักครับ
ครับ
เอ๊ะ
สุขภาพของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับ
สุขภาพนะครับ
ครับ สุขภาพของชาวราศีมีนในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณ เจ็บป่วยซึ่งมันมาจากเรื่องของการที่คุณเที่ยวคุณกินคุณดื่มมากเกินไปก็ได้นะครับไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพออาจจะเป็นการเจ็บป่วยที่มาจากเรื่องของการสัมผัสนะครับอย่างเช่นโรคโควิดโรคหวัดโรคที่มันเกิดจากการเป็นภูมิแพ้ที่สัมผัสเนื้อตัวกันนะครับเพราะฉะนั้นรักษาความสะอาดนะครับ แล้วก็ พวกกินร้อนช้อนกลางอะไรเหล่านี้นะครับก็จะทำให้คุณ พ้นจากอาการป่วยซึ่งมันมาจากการแพร่ระบาดได้ครับผม คำแนะนำสำหรับชาวราศีมีนนะครับได้เป็นไพ่8ดาบนะครับไอ้8ไม้เท้านะครับเพราะนั้นช่วงนี้8ไม้เท้าบอกว่าในบางอย่างนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป เมื่ออย่างเช่นรับปากเร็วเกินไปพูดอะไรเร็วเกินไปไม่คิดนะครับเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะกอบกู้กลับมาได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่เศร้าที่น่าเศร้าที่น่าเสียใจนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับอย่า ให้คิดให้ดีคิดก่อนพูดให้มีสติเยอะๆนะครับแล้วปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นก็จะบรรเทาเบาบางน้อยลงทำให้ชีวิตของคุณไปสู่จุดหมายที่ต้องการได้ครับผม
ครับก็จบไปสำหรับดวงเดือนพฤศจิกาของ คนในราศีมีนนะครับ
ครับผม